ประเทศไทยมีพื้นที่ต้องเฝ้าระวังการลักลอบขนยาเสพติดเป็นระยะทางยาวกว่า 3,000 กิโลเมตร แบ่งเป็นชายแดนไทยลาว 1,594 กิโลเมตร ตั้งแต่จังหวัดเชียงรายไปจนถึงหนองคาย และชายแดนไทยพม่าอีกกว่า 1,400 กิโลเมตร จากจังหวัดเชียงรายถึงกาญจนบุรีประเทศไทยได้พยายามอย่างเต็มกำลังในการบูรณาการทั้งภาคตำรวจกองทัพอาสาสมัครและชุมชนเพื่อดูแลจัดการกับขบวนการค้ายาเสพติดตลอด 24 ชั่วโมงโดยนับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ประเทศไทยสามารถยึดยาเสพติดไว้ได้รวม 23,783 กิโลกรัมเป็นจำนวน 40,924 เม็ด นายประสงค์อ่อนล่าในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายระบุว่าบรรดาเจ้าหน้าที่ต่างก็พยายามกันอย่างหนักหน่วงเพื่อเฝ้าระวังตามแนวชายแดนเชียงรายโดยเฉพาะพื้นที่แม่สายแม้ว่าจะขาดแคลนกำลังเจ้าหน้าที่ก็ตาม
เราตกเป็นจำเลยเลยนะ เจ้าที่ทำอะไรอยู่ พี่น้องประชาชนไม่ความร่วมมือหรือไม่ อันนี้เป็นคำถามอยู่ตลอดเวลาเลย ซึ่งตัวผมเองในอำเภอเนี่ยก็แบกรับภาระนี้อยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่เคยนิ่งนอนใจ เราก็แสดงศักยภาพที่เรามีอยู่ตามเต็มกำลังสามารถ ชายแดน เชียงรายนะครับเชียงรายเนี่ยครับโดยเฉพาะแม่สายเนี่ยเราเป็นเขตติดต่อ ภูเขานะครับจากแม่น้ำจากแม่อายเลยนะหน้าแล้งเนี่ยแห้งเลยฮะเดินข้ามได้ไม่ลึกเลยไม่มีความลึก แล้วแนวสันเขาอีกถามว่าเจ้าที่เราเพียงพอไหมไม่เพียงพอ เพื่อจะดูสกัดกั้น24 ชั่วโมงก็ไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าเราก็ทำงานกันเต็มที่นะ
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้กางแผนที่ทางอากาศให้ทีมข่าวได้เห็นถึงแนวตะเข็บชายแดนจุดเสี่ยงต่อการลำเลียงยาเสพติดเข้าประเทศไทยซึ่งสามารถเข้าได้โดยตรงถึง2ช่องทางธรรมชาติและอีก1ช่องทางโดยอ้อมประเทศลาวเข้ามาที่ไทยโดยใจกลางยาเสพติดพุ่งเป้ามาที่กรุงเทพมหานคร
อีกทางหนึ่งก็จะ เข้ามาทางเมียนมาแล้วก็เข้ามาทางจังหวัดตากจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามาทางไทย อีกเส้นหนึ่งก็จะเข้าทางเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยทางเหนือเนี่ย เลาะเข้ามาทางกลางประเทศแล้วก็ลงมาทางศูนย์กลางที่กรุงเทพนี่นะครับก่อนที่จะไปลงใต้ก็ดีหรือว่าจะ ลงไปที่ถ้าไปต่างประเทศก็ไปที่ท่าเรือไปที่ท่าอากาศยานที่ส่งออก แต่ส่วนหนึ่งก็จะ จากเข้าลาวมาก็จะมาทางภาคอีสาน เข้าทางหนองคายเข้าทาง นครพนมเข้าทางเลยเข้าทางในแถวนี้นะครับเข้าตรงนี้แล้วก็จะเข้ามาทางนี้ก็จะมายังไงก็ที่กรุงเทพอยู่ดีแต่สิ่งที่เสียหายก็คืออาจจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงประเทศ นะครับว่าประเทศเราเป็นประเทศทางผ่านเนี่ยแต่ถ้าหากดูจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเนื่องจากเรื่องของ พื้นที่ใช่ไหมครับว่าพื้นที่เรามันใกล้กับแหล่งผลิต2เรามีความทันสมัยในเรื่องของการคมนาคมขนส่งอันนี้ก็คือมันทำให้เสียงบประมาณไปส่วนหนึ่งที่ต้องไปดูแลเรื่องนี้2เรื่องกำลังพลแทนที่จะไปดูแลความ ทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนมันต้องก็เลยก็ต้อง เอามาดูแลเรื่องของการสกัดกั้นยาเสพติด
จุดสำคัญที่ประเทศไทยกลายเป็นจุดพักคอยของผู้ค้ายาเสพติดนั่นคือจุดแข็งด้านการคมนาคมที่เหนือกว่าประเทศเพื่อนบ้านแต่ไม่น่าเชื่อนี่กลายเป็นจุดเสี่ยงต่อการส่งต่อยาเหล่านี้ไปยังประเทศเป้าหมายอื่นๆ เป็นที่น่าสังเกตเช่นกันว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามียาเสพติดจากไทยถูกขนส่งด้วยสารพัดวิธีไปยังต่างประเทศจนทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยเสียหายกลายเป็นประเทศที่ต้องเฝ้าระวัง สำนักข่าวยอนฮับเกาหลีใต้ได้รายงานว่าอัยการเขตซูวอนทางตอนใต้ของกรุงโซลได้ส่งตัวชายชาวไทยวัย 32 ปีเข้ารับการไต่สวนในชั้นศาลแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 หลังจากเขาถูกจับกุมและตั้งข้อหาลักลอบนำเข้าสารต้องห้ามจำนวนมากจากประเทศไทยผ่านบริการขนส่งทางอากาศเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาโดยจากสถิติในช่วง 16 ปีที่ผ่านมามียาไอซ์ถูกส่งและลักลอบเข้าเกาหลีใต้เฉลี่ย 33 กิโลกรัมต่อปีซึ่งในจำนวนนี้ยึดไว้จากชาวไทยรายนี้คิดเป็น 12% ของจำนวนดังกล่าว อีกเหตุการณ์เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 เจ้าหน้าที่ศุลกากรฮ่องกงได้ยึดยาไอซ์จำนวน 9 กิโลกรัมซุกซ่อนในกรอบรูปบรรจุใต้คอนเทนเนอร์ที่ขนส่งมาจากประเทศไทยทางเรือเช่นกันครั้งนั้นได้จับกุมผู้ต้องสงสัยเป็นชายสัญชาติจีนฮ่องกง 2 คนและได้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับทางสำนักงานปปส.เพื่อขยายผลถึงตัวการที่ส่งยาเสพติดมาจากประเทศไทย และอีกเหตุการณ์หนึ่งในวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมากรณีสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าตำรวจออสเตรเลียสามารถยึดยาไอซ์จำนวน 316 กิโลกรัมมูลค่ากว่า 100 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียหรือราว 2,400 ล้านบาทซุกซ่อนมาในเตาปิ้งย่างไฟฟ้าและกาน้ำร้อนไฟฟ้า 62 กล่องบนเรือขนส่งที่มาจากประเทศไทยและเข้าจอดเทียบท่าในนครซิดนีย์เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580